สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Smile Channel วันนี้สมายจะพาทุกคนมารู้จักกับต้นเดหลีนะครับ ซึ่งจัดเป็นไม้ประดับที่นิยมปลูกเพื่อการประดับต้น ประดับใบ และประดับดอกนะครับ เนื่องจากใบมีขนาดใหญ่ สีเขียวเข้ม ทำให้แลดูสดชื่น และมีดอกที่มีใบประดับดอกสีขาวนวลขนาดใหญ่ ซึ่งมีความสวยงามมากนะครับ ทั้งนี้มีความเชื่อว่าเดหลีเป็นไม้มงคลที่ช่วยส่งเสริมให้ผู้ปลูกมีอายุมั่นขวัญยืน และนำโชคลาภมาให้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง Smile Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สมายต้องขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ